สวัสดีสบายดี FC สุผู้สุคน หนาวเนาะพี่น้อง เริ่มแบบลมหนาวมาแล้วนี่ อากาศแบบฝนครึ้มหนาว ขนหนาวลุก ยามหนาวสิออกมาเลย มื้อวานข่อยก็ได้คลิปเดียวพี่น้อง ข่อยนอนข่อยบ่สบาย ข่อยเจ็บเบิดกะตนกะโตข่อย คือข่อยสิไข้นี่แหละ ข่อยย้านข่อยสิไข้หวัดอยู่พี่น้องเอ้ย แบบมันปวดเมื่อยลอยหมดกะตนกะโตนะ นอนหมดมื้อมื้อวานเนี่ย นอน ข้าวแลงก็จะบ่ได้กิน นอนอย่างเดียวนะพี่น้องเอ้ย ไข้หวัดแหละเนี่ย เบิ่งหมดนะ กินกาแฟก่อนเด้อ กินกาแฟก่อน จ้ะ นางทองถ่ารถอยู่เพิ่นว่า นางทองน่ะพวมถ่ารถ มาฮอดเซโน อันน่ะสิโทรหา โทรศัพท์ก็ถ่ายคลิปก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ลองส่งคลิปเสียงให้ลาวถ่ายคลิปลองเบิ่งก่อน มันส่งได้บ่ หรือว่ามันแนวไหนวะ 6 โมงเช้านะ หากะ 6 โมงพี่น้อง รู้สึกหนักๆ หัวอยู่นะพี่น้องเอ้ย มีคนสิเป็นไข้แล้ว ข่อยนะก็สิไข้แล้วแหละนี่ โอ้ย น้ำหนาวเลยแนวหนึ่ง พอดีเลยนางทองมา เรามาแล้วก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ลุกนึ่งข้าวนึ่งน้ำได้แม่เฒ่า อยู่นั่นเพิ่นอยู่บ่ม่วน เพิ่นคือสิอยากมาพี้ตลอดเนาะ ลาวก็เคยอยู่ร่วมข่อย 3-4 ปี ลาวก็คิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยยังคิดฮอดลาว เฮ้ย กินขนมนี่ก่อน ก็จะเป็นหวัดเบิ่งหมดเนาะ ໝົດມື້ມື້ວານນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ. ອັນນັ້ນຄົນເຂົາຊິໄຂ້ເນາະ ເຂົາກໍຮູ້ສຶກໜາວໆກະໂຕ ແລ້ວກໍປວດເມື່ອຍກະຕົນກະໂຕ ແມ່ນໂລດພີ່ນ້ອງ. ອາກາດແບບລົມເລີ່ມອອກມາ ອາກາດເຢັນໆມື້ນີ້ ລົມໜາວຊິອອກມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຊິຮອດຍາມໜາວແລ້ວ ໝົດເດືອນໜ້ານີ້ກະຍາມໜາວມາແລ້ວ. ໝົດເດືອນໜ້າເດືອນຮືນກໍໜາວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຈ້ຳກັບກາເຟ. ໂອ້ຍ ສົດຊື່ນຂຶ້ນມາໜ້ອຍໜຶ່ງ ໄດ້ກິນກາເຟແລ້ວຈ້ະ. ມືດຝົນມາ ມືດຄຶ້ມເລີຍມື້ນີ້. ລຸງທອງໂທມາແຕ່ເດິກໆນະ ນັ່ງຖ້າລົດຢູ່ວ່າ ໂທລະສັບຖ່າຍຄລິບບໍ່ໄດ້ ສົ່ງບໍ່ໄດ້ເພິ່ນວ່າ ນັ່ງຖ້າລົດ. ມາຄາວນີ້ກໍຊິຢູ່ດົນເຕີບແລ້ວ ເຮົາກໍຢູ່ດົນເຕີບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ວັນທີ 10 ແລ້ວເນາະ ອາຍຸຈັກ 15 ມື້ ຢູ່ເຫິງເຕີບ.
แม่ลาวก็เคยอยู่อยู่ แม่ลาวกับน้องลาวหา หนูนาก็ เพิ่นก็อยากมานำ แต่ว่าย้านแม่แหละ บ่ได้ดอก คันบ่เห็นหนูนา ลาวสิย่างเลาะทั่วทีปทั่วแดน น้องทองเว้าคือ หนูนาเลยบ่ได้มานำ แม่น้องทองชวนลาว ลาวก็บ่ฮู้เรื่อง มาเซโนบ่ ลาวก็บ่ได้ฮู้เรื่องเด้อ เอาหนูนามานำ เอามาบ่ได้ดอกข้อยว่า จั่งซั้นได้พี่น้อง คันเอามาน่ะ ลาวสิไปย่างเลาะหาทั่วทีปทั่วแดนแหละแม่ลาวน่ะ ลาวกับน้าวนั่นผูกพันกันแฮงเด้ เข้าที่ประสาทกันยังเข้านำกัน อันคันแยกลาวจากหนูนาคือสิบ่ได้ดอก ย้านลาวไห้เลาะพวงหมดแถวบ้านแถวเมืองแถวนี้ เลาะย่างทั่วทีปทั่วแดนเนาะ ทองไปจั่งซี้ ทองเลยบ่กล้าเอามานำ เฒ่าหนูนานะ น้องทองหา เกียมจะขึ้นรถแล้ว ถ่ารถอยู่ ถ่ารถถ่าลางอยู่น้องทองหา เดี๋ยว 11 โมงก็ฮอดพี้แล้วพี่น้องเอ้ย เอาฝนตกมื้อนี้ฮะ ข้อยว่าฝนสิรินเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝนสิรินแท้ๆ เลยมื้อนี้ ป๊าดโต หนาวเลย อากาศเริ่มเย็นเย็นมาแล้ว ปวดตูนปวดโต ปวดปวดเลย นอนเมิดมื้อ มื้อวานนี่นอนได้จั่งใด ข้อยยังงึดตัวเจ้าของ ลุกบ่ขึ้น มืนตาก็บ่ขึ้นพี่น้อง ข้อยว่าสิอันหิวข้าวแลง <laughs> ก็ยังลุกบ่ขึ้น เลยนอนต่อเลย ฮอดมื้ออื่นเช้าทับ หากะฮู้เมื่อนี่ ฝันไปทั่วทีปทั่วแดน จักสิว่าแนวใด ข้อยก็ได้ มาแล้วฝนน่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนลอยมาแล้วฝน พุ้นเด้ ป้า ผักฝนลอยเลยพี่น้องนั่นเด้ ลมมาแล้ว ฝนมาแล้ว มานี่แฮงขนาดเลย คันมานี่ เบิ่งสภาพฝนนี่ บ่แม่นพายุเข้าบ่เนาะ มื้อนี้เนาะ ກິນຫຍັງກໍບໍ່ແຊບໃນສຸກໃນປາກ. ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ ຄືຊິໄຂ້ຫວັດແທ້ໆແລ້ວນີ້. ໃຫ້ມັນກິນຂອງມັນໆໃສ່. ລືມສົດໝີ່ໄວ້ຮ້ອນໆນະ. ເຈັບປວດຕົນໂຕເມື່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອຍແຮງເລີຍ ກໍຍັງລອຍຢູ່ນັ້ນນະ ຊິໄປນອນຕໍ່ລະ ກິນແລ້ວລະ. ແຕ່ມັນເປັນຫຍັງມັນລອຍໝົດກະຕົນກະໂຕ. ໂອ້ຍ ນອນຢູ່ນອກພັດເຢັນໆໄດ໋ ອາກາດດີເດ້ໄອ້ວັນ. ມອດແອໜ່ອຍເດີ. ນາງທອງກຳລັງຂຶ້ນລົດມານະ. ເອົາຍອດໝາກອຶໝາກບວບມາໃຫ້ມາຝາກເພິ່ນວ່າ. ຍອດໝາກອຶໝາກບວບມາຝາກແມ່ນ້ອຍເດ້ ອຶພ້ອມ. ລາວກໍຢາກມາ ລາວຢູ່ບໍ່ມ່ວນຢູ່ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຂ້ອຍຊິເວົ້າຄວາມຈິງໃຫ້ຟັງ. <coughs> ມາບອກນຳຂ້ອຍຢູ່ວ່າມັນຈັກມັນເປັນໃດ ນອນກໍບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ນອນເຮືອນ ໄປນອນເຮືອນນຳເຂົາ. ໂອ້ຍ ຊີວິດເນາະ ທອງເອີຍວ່າ ຢູ່ບໍ່ມ່ວນ ຢູ່ກໍຈັກຊິຢູ່ໃນແບບໃດເພິ່ນວ່າ. ຢາກມາຢູ່ພີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ໂທມາເວົ້າກັນມື້ຄືນນີ້ ຂ້ອຍນອນຫຼັບເດີ ເພິ່ນໂທມາ ມາເວົ້າວ່າຢາກມາຢູ່ເຊໂນນຳແມ່ນ້ອຍ ຫາເງິນຫາຄຳ. ໂອ້ຍ ບັດແມ່ເຈົ້າເດ້ ສຳໃຜຊິເບິ່ງຊິແຍງ ຂ້ອຍເວົ້າເນາະ ໃຜຊິເບິ່ງແຍງດູແລແມ່ເຈົ້າທອງ ຂ້ອຍວ່າຊີ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ລາວກໍຊຶມຫຼາຍເຕີບ ລາວກໍ ລາວຢູ່ ຄັນໜູນາລາວເລີ່ມຮູ້ຈັກຄວາມຂຶ້ນ ໄຄແນ່ ຮູ້ຈັກໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳໃຫ້ແມ່ນະ ໄຄ ເຮົາຖິ້ມໄດ້ ເຮົາປະໄດ້ ຂ້ອຍເວົ້າເນາະ. ຜ່ານມາໄດ້ຊະ ລາວຄືຢູ່ໄດ້. ຊາວບ້ານຊາວເມືອງເພິ່ນຍື່ນຜູ້ນັ້ນຍື່ນຜູ້ນີ້ຍື່ນ ຜ່ານມາກໍເວົ້າເລື່ອງຄຸຍກັບນາງທອງເດີ ນີ້ເດີ. <coughs> ເຮົາເວົ້າເລື່ອງເຮົາຄຸຍກັນສູ່ຟັງ ວ່າເພິ່ນເວົ້າຄວາມໃນໃຈວ່າເພິ່ນຢາກມາຢູ່ນຳຂ້ອຍເລີຍແລ້ວ. ຂ້ອຍວ່າອົດເອົາກ່ອນ ຢາກຢູ່ກໍອົດເອົາ ລ້ຽງແມ່ໄປກ່ອນ ເບິ່ງເພິ່ນໄປກ່ອນ. ໜູນາເພິ່ນກໍຍັງນ້ອຍຢູ່ ໜູນານະ 6 ປີບໍ ຫຼື 7 ປີ ໜູນານະ 6-7 ປີແຫຼະ ທ້າວໜູນານະ ໄດ້ 7 ປີແລ້ວເດີ ໜູນາເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ ອາຍຸລາວນະ.
หากลาวคนน้อย คนพ่อลาวก็ยังน้อยเนาะ เบิ่งอีตาปงก็หา หนึ่งมาลาวก็ขาดสารอาหารนำพี่น้องเอ้ย ร่างกายบ่สมบูรณ์เนาะ ลาวก็เลยน้อยเลยเหลืองนะพี่น้อง ความจริงนะ ลาวอายุลาว 7 ปีเต็มๆ เลย ตั้งแต่เขานางทองมาอยู่เซโนนี่ ลาวก็อันออกเลยได๋ ลาวออกแล้ว ลาวก็ได้ 1 ขวบบ่ 1 ขวบ นางทองมาอยู่ร่วมข่อยนี่ก็ 4 ปีห่าน บัดนี้ตั้งแต่อยู่เร่ร่อนผ่านมาก็หลายปีเติบเลย อันนี้เว้าเรื่องท้าวหนูนาเนาะ โอ้ย ฮ้องว่าลาวได้ 7 ปี 7 ปีก็จักสิเฮ็ดแนวใด ลาวก็ยังฮู้เท่าบ่ถึงการ พ่อลาวยังบ่มีประสบการณ์ไปนั่นไปนี่เนาะ เฮาก็บ่จักแนวสิว่าได้พี่น้องเอ้ย แม่ลาวก็แนวนั้นแหละ ลาวก็อยากมาอยู่พี้ก็อดเอาก่อน ข่อยว่า เฮาอยากมาเลยแล้ว เพิ่นว่า โอ้ย อดเอาได้ทองเอ้ย ว่า อันรถถีบไฟฟ้าก็บ่ได้ขี่บ่ได้เขี่ดอกพี่น้อง <coughs> เอาไปละละ เว้าถึงว่ารถถีบไฟฟ้าลาวนะ เอาไปละละ เอาไปบ่ได้ขี่บ่ได้เลาะบ่ได้หยังดอกเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปซื่อๆ บ่มีความหมายหยัง ลาวเว้า ไปสากไฟเฮือนเขา เขาก็ย้านมันเปลือง สากหลายก็เขาย้าน อันไปสากไฟเฮือนเขาหลาย เขาก็ย้านมันเปลืองพี่น้องเอ้ย แนวนั้นได๋ กินน้ำฮ้อนๆ กินน้ำอุ่นก่อน โอ้ย โพดโพแหละ เมื่อยกระตนกระโตแฮง บ่สบายเลย เลยในตนในโต หนาวเลยนี่ คนอื่นเขาบ่ได้หนาวได้ ข่อยนี่หนาว ของข่อยสิไข้เนาะ แล่นยามมื้อเช้าเนาะ เว้าไปก็อยากออกกำลังกาย แล่นยามมื้อเช้า ให้แข็งแฮงนี่ ออกกำลังกายแล่นไปแล่นมายามมื้อเช้านะ เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้าทุกคนเด้อ เว้าพื้นสู่ฟัง ท้าวหนูนาเองก็อยากมาอยู่ แม่ลาวหากขาดหนูนาบ่ได้ ถ้าว่าขาดท้าวหนูนานี่ ลาวต้องย่างเลาะเด้อ ลาวต้องย่างเลาะเบิดมื้อ ลาวบ่ได้นอนนั่นแหละ หนูนาก็อยากมา เพิ่นคุยนำข่อยเมื่อคืนนี้ ทองโทรมาเด้ เอาลาไปก่อนเด้อ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปใหม่จ้าทุกคนเด้อ